ส่วนนวัตกรรมความคิดคืนนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวความคิดนะครับในการออกแบบผลิตภัณฑ์สักชิ้นหนึ่งนะครับประเภทของผลิตภัณฑ์นั้น
ค่ะ
คุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นั้นถือว่ามีสิ่งสำคัญนะครับแต่การออกแบบให้มีการใช้ประโยชน์ได้อย่างสวยงามถือว่าเป็นจุดขายสำคัญนะครับก็ทำให้สินค้านั้นประสบความสำเร็จได้
ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้ผู้ผู้ประกอบการนะคะก็ยังต้องมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตัวเองมากพอควรและที่สำคัญก็คือการต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ลวดลายกราฟิกน่ารักสีสันสดใสออกแบบมาให้เหมาะสมกับเทศกาลคริสต์มาสเพื่อนำไปประดับตกแต่งสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆรวมถึงเป็นของขวัญสุดพิเศษไม่เหมือนใครไม่เพียงทำให้เทปกาวดีไซน์ผลิตภัณฑ์ของรัชยาพดุงตันตระกูลหนึ่งในผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ด้วยความคิดสร้างสรรค์กลายเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างจากเทปกาวธรรมดาแต่ยังแสดงถึงแนวคิดและจุดเริ่มต้นของผู้ประกอบการไทยในการใช้ความคิดสร้างสรรค์โดยมีหน่วยงานให้การสนับสนุนและส่งเสริม
แนวคิดแรกเนี่ยเราค่อนข้างมาแบบธรรมดาเป็น plain เลยในเรื่องของรูปแบบหรือดีไซน์ทาง ที ดี ซี ดี ซี เนี่ยก็ช่วยพัฒนาต่อยอดความคิดในแง่ว่าเออน่าจะเพิ่มตรงนู้นนะน่าจะเสริมตรงนี้ลองทำเป็นเทศกาลดูไหมเอ่อทำเป็น wording สิอะไรเงี้ยเพื่อใช้ในโอกาสต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะที่นอกเหนือจากการตกแต่งหรือเป็นลาย pattern อย่างเดียว
ในปีนี้นะครับสามร้อยราย ที่กรุงเทพหนึ่งร้อยรายที่เชียงใหม่หนึ่งร้อยรายแล้วก็ที่ขอนแก่นหนึ่งร้อยรายเพื่อจะให้กลุ่มที่เข้าร่วมโครงการนั้นน่ะได้จัดตั้งธุรกิจได้ทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ที่มีความแตกต่าง สอดรับกับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปเจาะ สอดรับกับแผนธุรกิจที่เราคิดเราสร้างขึ้นมา
นอกจากผลิตภัณฑ์สวยงามที่ถูกนำมาเป็นของที่ระลึกความคิดสร้างสรรค์ยังถูกนำมาใช้ในงานประเภทสิ่งทอแฟชั่นและเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านรวมถึงอาหารและผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยการปรับรูปลักษณ์ให้โดดเด่นและสร้างจุดขายด้วยคอลเลกชันความเป็นไทยอย่างสบู่รามเกียรติ์สมุดโน้ตหัวโขนและหัตถกรรมไทยซึ่งได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติ
ตัววิธีคิดเองเนี่ยเราอยากจะให้เขาเนี่ยสร้างความแตกต่างจากสิ่งที่เขามี หรือความแตกต่างจากคู่แข่งที่เขามีอยู่แล้ว เช่นเอา ทุนทางปัญญาที่เขามีเอาทุนทางพื้นที่ในผู้ประกอบการรายนั้นๆเนี่ยอยู่ที่ไหนเขามีประวัติศาสตร์อะไรบ้างเขามีวัฒนธรรมอะไรบ้างที่จะสร้างให้สินค้าเขาเนี่ยมีความแตกต่างจากคนอื่นนะครับ
การสร้างและสนับสนุนองค์ความรู้อันนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการไม่เพียงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งของผู้ประกอบการไทยให้ก้าวเข้าสู่การแข่งขันในระดับสากลแต่ยังถือเป็นอีกหนทางให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน สาวิตรีและลันวณิชทีวีไทยรายงาน